ครับ นักรบย่อมมีบาดแผลฉันใดครับคนตัดหญ้ากับตัดต้นไม้ที่เราปลูกเป็นของคู่กันนะครับ นี่ครับ ไปสับ ตัดปั๊บ ผมตัดอ้อมมาจากต้นกล้วยฝั่งนู้นเนาะ ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้ครับ โดยความประมาทเรียบร้อยเลยครับเผลอแป๊บเดียว ต้นฝรั่งขาดเลยนะครับนี่ครับต้นตออันนี้คือกิ่งนะครับทีนี้นะครับ เราได้วิชามาใหม่แล้วนะครับก็คือ วิชาการต่อยอดนะครับ
เอารองเท้าคืนมา
ไม่ ครับดังนั้นนะครับจากกิ่งเนี้ยนะครับ เราก็จะเป็น นิมิตหมายดีที่เราจะลองการ เสียบยอดเนาะเพื่อนเนาะว่าเราจะเสียบติดไหมนะครับแต่ตอมันสั้นไปหน่อยนะ ก็นี่ครับ ตัดตรงที่ มันเป็นแผลอย่างนี้ออกนะครับให้มันเป็น ไม่เป็นแผลที่มันอันตรายนะ ให้เป็นแผลเขาเรียกอะไรครับให้แผลมันเนียนนะครับ นี่ครับไม่เป็นแผลที่ไม่สวยนะอ่านะครับ รอยกิ่งเนี่ยรอยแตกด้วยเอาผ่าเลยดีกว่าครับ ผ่าตามรอยแตกนี่แหละ นี่นะครับ เป็นการเสียบยอดที่ติดดินเลยนะครับเพื่อน อ่า ส่วนกิ่งเนี่ยนะครับ เราก็เลือกกิ่งจากตรงนี้ นี่นะครับ สองสามข้อตาแล้วกันนะครับเป็นการลองวิชาของเรานะครับเพื่อนๆเนาะ ต้นพันธุ์พร้อมกิ่งพันธุ์พร้อมครับ เราก็บากเลยครับ บากเป็นรูปปากฉลามครับ หนึ่ง สองอ่าคมๆนะครับสองฝั่งเลยครับ นี่ครับ ฉลามปาก อีกนิดนึงดีกว่าครับมันป้านไปนะผมว่า อ่านี่ครับ ฉลามปากสวยแล้วครับ ทีนี้นะครับ เทคนิคก็คือเพื่อนๆ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โดยให้มีเปลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งติด ขอบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับเพื่อนนะ อ่านี่นะครับของเราก็จะติดอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับที่ติดเนาะ สั้นไหมครับเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราก็พันเลยครับ นี่นะครับ อันนี้พันแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำมัมมี่กิ่งไว้เลยครับ เอาครับ นี่ เขาเรียกว่าทำวิกฤตให้เป็นโอกาสครับเนาะ ได้เรียนวิชาไปด้วยเพื่อน ก็เอาไว้เจ็ดถึงสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ว่าการเสียบยอดที่ต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนี้นะครับ จะเป็นหรือเปล่าเนาะ อ้าว เสียบยอด กิ่งของฝรั่งนะครับทำเองเสียบเองครับ เจ็บเองลองฝีมือเรียนวิชาเองนะครับ ก็ทุกอย่างก็คือโอกาสเนาะนะครับ ในวิกฤตก็คือโอกาสของเราเสมอนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในวิกฤตที่เราใช้เป็นโอกาสในการลองวิชานะครับ เสียบยอดของฝรั่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ในการจัดการพืชดูแลพืชนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ